อ้าวตำรวจตามมาครับ น่าจะสงสัยอะไรสักอย่าง แบบนี้ก็ได้เหรอ ได้ไหมครับ แบบนี้ได้ไหม ตรวจค้นเลย มียาเสพติดหรือเปล่า ยกมือขึ้น พิรุธอะไรแน่นอนผมว่า ตำรวจก็เลยตามมา ค้นตัว หรือว่าหน้าตามันวะ เพื่อนๆดูดิ เหตุการณ์ปกติหรือไม่ปกติครับ งั้นบ่พี่น้อง เหตุการณ์ปกติคือผิดปกตินี่